มันออกเยอะจริงๆเก็บแล้วก็มาทำเหียงแล้วก็เอามาเรียงกันตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวน สะเดาทองนะคะ <laughs> คุณหนุ่มตั้งชื่อว่าสะเดาทอง นี่ทำคลองค่ะ กว้าง เก้าสิบเซนติเมตร ลึกเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ น้ำใสมาก
อ๋อ
แล้วก็เปิดน้ำได้ทั้งวันค่ะ
ครับ ยืดออกมาหน่อยก็ได้
ขุดคลองเสร็จต้องหาแหล่งน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำใส่คลองนะคะ เนี่ยพื้นที่สามไร่กว่า ปลูกสะเดา ได้น้ำแล้วก็
ก็บอกว่า
ดูเขียวขึ้นมาค่ะ
ต้องเทปูนนะไม่งั้นน้ำมันจะซึมเข้าไปในท่อนะ
เนี่ยค่ะ
ท่อมันทรุด
เราจะทำคลองเป็นรูปตัวยู เผื่อน้ำจะเต็มก็คงจะเหนื่อยพอสมควรค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ